จา
เป็นไงคะโดนัทอร่อยไหม
แค่มีน้ำด้วย อืม
อร่อยไหมคะ
ไม่จบแค่อยู่ไอ้จู
เด็กๆ เห็นเป็ดไหมเป็ด เป็ด
มันอยู่
ไม่เห็นปลา ว่าแล้วทำไมปลามันว่ายพี่คะ
เนี่ยเนี่ย เห็นป่ะ มองเห็นป่ะ
ใช่ค่ะจะไม่กลัว
ตอนนี้ร้านก็กำลังจะปิดแล้วนะคะ
ปิดแล้วบัวปิดสามทุ่ม
มันไม่ปัก
ครัวปิดแล้วแหละ ของหวานน่ากินมาก
เฮ้ยแบบเดียวค่ะ
เสียใจไหมถ้าปีนี้ไม่มีเค้ก
เดี๋ยวเป็ดมัน
แวะซื้อเซเว่นก็ได้เนาะ
ดูแล้ว
ฮะ
ทำไม
ไม่เป่า
เป็ด
ทำไมอ่ะ
แล้วก็ไม่กลัวเป็ดเสร็จแล้วค่ะป้า
เปลืองตังค์
แล้วค่ะหน้า
จะกลับไปเล่นโทรศัพท์
หน้าเลย
ปีนี้ใช้เงินเยอะ
ให้มันกัด
ปีนี้อืม
ตอนแรก
ปีนี้ใช้เงินเยอะ
ตอนแรกมันยังไม่ชินเป็นเป็นเพื่อนกันไง
จะกลับไปดีดอูคูเลเล่ วันนี้วันที่สองแล้วนะ
เรา ยังเป็นเด็กขอให้ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดีของแม่นะ
มันได้แล้วก็
คุณว่าไง
ใครสั่งขนม
ก็วันที่สองได้ไง
โอ้ ยังดีดไม่รู้เรื่องเลย
อันนี้วันที่สามแล้วนะ อยู่ไปไปมามาอยู่
เรื่องแล้ว
ก็ก็นี่ไม่รู้เรื่องนักกินทะเลอะไร
กูเลยเรียกมัน
ไม่เป็น
ถ้าดูเนื้อก็ร้องอ่ะ
เฮ้ยดี ไหน
บอกว่าอย่ามองเนื้อ
ไอตอนรอบแรกอ่ะไม่มีเลย
อาหารอร่อยไหมนัดอาหารอร่อยไหม
ฟังนั้นนะ
รสชาติถูกปากไหม
เฮ้ย
โมจิหนูว่าอาหารอร่อยไหมคะ
อร่อยมาก อ้าวน้องเพลงเขาหยิบไม่ถึง
วันนี้เนื่องในโอกาสอะไร
ไม่รู้อ่ะ
ที่มากินกันเนี่ย เนื่องในโอกาสอะไร
เด็กไปหยิบถึงลูกเดี๋ยวดูมือนะเนื่องในวันโอกาสอะไรหยิบถือ ก็เจอ
วันเกิดใคร
ก็คือ
ขอให้เจ้าภาพเรียนเก่งๆ สุขภาพแข็งแรงนะคะ
ไอ้
จ่ายตังค์ใช่ไหม
ต๊อกต๊อกต๊อก เหม็นจัง แม่
ขึ้นมานั่งเลยเลย
โอ้ย
เฮ้ย เพลงแฮปปี้เบิร์ดด้วย
เอออันนี้แม่งเกิดเป็นภาพแต่ตึกตีราคา
เสียงใครวะ เสียงอะไรวะ วันเกิดใครวะ อ๋อ สงสัยวันเกิดพี่ใช่ไหมคะ โต๊ะพี่ใช่ไหมวันเกิดพี่ใช่ปะ ใช่ไหมคะโต๊ะอ๋อ อ๋อ <laughs> ร่วมกันร้องเพลงนะคะ ให้เด็กๆหน่อย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
นานแล้วว่าเลยเหรอ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday สองรอบค่ะ to you ขอบคุณนะคะ ทุกคนเลย ขอให้โดนัทเป็นเด็กดีของป๊าป๊านะ
เดี๋ยว
เรียนเก่งๆนะ
มา
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
อย่าเพิ่งจิ้มนะ
มาแบบงงๆเลยนะโดนัท Happy birthday อะไรวะ
เพิ่งจิ้มนะย่า
ให้หอม
น้องข้างแบบอะไรไม่ใช่วันเกิดกู
หอมไหม
ไม่ได้เตรียมเลย แม่ก็ไม่รู้จะทำไงเขาเอาเค้กมาไว้ตรงนี้
ใส่จานไว้เลย
ร้อนไหม
เฮ้ยไอ้ย่าเดี๋ยวหงายหลังตก หอมเดี๋ยวโดนแก้วร่วง
Happy Birthday นะคะโดนัท
ไม่ร้อนเลย
อ่าแล้วมึงปิดพัดลม
กินใส่ลุงอ่ะ
ขอบคุณร้านโคตรหมู ริมน้ำด้วยนะคะ สาขาดอนหวาย
อยากกินใส่ลุงแล้วก็อยากกินอันนี้อ่ะ
ฮะ มาตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ไอ้ย่า
เอ๊ะตักเค้กไปไป Day to you
ก็พี่นัทพี่นัทไม่ได้หันไปดูเพลงของเจนี่
มานี่เลยมานี่เร็วเร็วนั่งนี่เลยค่ะ นั่งนี่เลย ปากม่วงมาเลยนะ
นั่งได้ไหม
นั่งเลยค่ะ นั่งเลยเค้กไอติม
นัดเดี๋ยวโทรศัพท์ร่วง
มานั่งตรงนี้สิ
ไม่ร่วง ร่วงไหมลองไหม
ขอบคุณนะคะพี่
โอ้ต้องลองด้วยเหรอ
ทำมาแล้ว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
ตกใจ
ไม่เป็นไรค่ะ ได้
เฮ้ย
ได้ค่ะ
เห็นมันมันมันร้อนอยู่
มาได้รางวัลให้ถ่ายว่าเป็นไส้อะไรเออเป็นไส้อะไรเดี๋ยวคอยดู
ตัดยังไงวะ
ก็นั่งตรงนี้ดิมาตัดเสียงมาที่หนูละ
อ่ะให้เขาก่อนให้เขาก่อน เขาได้ไปกินที่โต๊ะได้
ช็อกโกแลตช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตค่ะ
ช็อกโก แลต
อ่ะของคนต่อไปอายาเอาไหนคะอายาเอาไหนคะน้องพีมเอาไหน น้องพีมอายาเอาไหนชี้เลย
เลยหั่นเลยหั่นเลยหั่นเลย
แม่
ของคนของโมจิโดนัทเอาฝั่งนี้ให้เด็กๆอันนี้ อ่ะน้องพีมเอานี้นะ
ได้หนูจะเอาอันนี้
อ่ะให้น้องพีมก่อนน้องพีมมันมันเล็กมันเล็ก
แม่ หนู
อ่ะ อันนี้นะ น้องพิมพ์อันนี้นะ
ไอ้ย่าเอายูนิคอร์นไป
เออเดี๋ยวน้องพิมพ์กินไม่หมด
ให้เอาให้ย่า เอายูนิคอร์นปักไปตรงเนี้ย
โอ้ยเป็นมันอ่า
นี่อันนี้อันนี้
นี่นะของน้องพิมพ์ว้าวว้าวว้าวไปไป
มั่วเลย
เย็น
อันนี้ของพี่
เย็นไปหมด
อ่า
อันนี้ของหนู
หนูขอนี้
หนูขอใส่ลุง
เอาไหนก็ได้
หนูขอใส่ลุงเหมือนน้องพิมพ์
นัดเอาไปให้โต๊ะพี่เขาจานหนึ่ง
หนูอยาก
เนี่ยไปเถอะไปเถอะ
เอาใส่
มันปาดแล้วนะ
ไม่เป็นไร
ลุง เอา
ไหน
ใส่ลุง
อันนี้
เอามาเอามาไปมา
หนูอยากนี่ไงใส่ข้างใน
นี่ไง หนูเอาไปให้
หนูอยากเอาใส่
อืม
หนูอยากเอาใส่ลุง
อะไรนะ
หนูอยากเอาใส่ลุง
ค่ะ
หนูอยากเอาใส่ลุงพี่อยากเอาใจ
ไม่ใช้ค่ะ
ให้พี่เขาใช่ป่ะเนี้ย
แล้ว
มีโหดด้วยนะ
ลูกค้าตรวจสอบรายการก่อนนะคะ
ให้พี่เขาสนุนไงอ่ะ
ค่ะ
ลูกเดี๋ยวหล่น อันนั้นได้แล้วนู่น
ไหนนะ
ตัวนี้
หนูอยาก
ปะ
อันนี้ของหนูอ่ะ
แม่หนูอยากได้ใส่ลุง
แม่ หนูอยากได้ใส่รุ้ง
เนี่ยเอาช้อนแม่เขาด้วย
อ้าวนั่ง
หนูอยากได้สายลุง
นี่เออ นี่ช้อนอ้าว
โอเคค่ะ เดี๋ยวละลายเชื่อกันกินเร็ว
แม่ของหนูยัง
อ่านี่ไงของหนู
พี่จี
อันนี้ของโมจิอันนี้
อ่ะ คนนู้นทำกิน โอเคได้ค่ะ
นี่
อ่าของโมจิอันนี้ใช่ไหม
ป้าจะบอกว่ากินอ้วนพอแล้ว
ถอนถอนถอน
ไม่สนใจคนกลางก็ไม่สนใจ
ถอนไม่มีหรอ ไม่เป็นไร หนูนั่ง
เอาไหมคะเอาเค้กไหม
ไม่เป็นไรค่ะ หนูขอยืนยูนิคอร์นแม่
ยูนิคอร์นหนู อ่ะ
ไม่นอนอ่ะ
จานหมดอีก
แม่ของน้องพิมไม่มีช้อนแม่ลืม
นี่ไงคะ นี่ไง
โอ้ย
กินในนี้เลยได้ไหม
เดี๋ยวค่อยกินใส่ทีหลังเนาะ
อืม
โอน โอนนะคะพี่
โอนลูกค้าเบอร์โทรข้างบนนี่ค่ะลูกค้าพร้อมเพย์
อ๋อ เอา เอาโทรศัพท์ไปหน่อย